สวัสดีค่ะ อันนี้เป็น EP ที่ 3 นะคะ มาพบกันกับลูกสาวศิษย์หลวงพ่อเงินนะคะ EP ที่ 3 เบอร์โทร 0659741521 ID Line 0659741521 นะคะ รายการที่ 1 อันนี้จะเป็นเนื้อดินนะคะ ถากลวดเก่าค่ะ เนื้อเก่ามากค่ะ พี่ๆท่านใดสนใจทักขอรูปเพิ่มเติมได้นะคะ องค์นี้เปิดไปที่ 300 พร้อมส่งนะคะ องค์ต่อไป องค์ที่ 2 อันนี้น้องไม่ทราบที่นะคะว่าเป็นพระที่ไหน อันนี้ก็เลี่ยมเก่าโบราณเหมือนกันค่ะ เก่าสวยนะคะ เผื่อพี่ท่านใดสนใจสอบถามมาได้นะคะ อันนี้น้องเปิดไว้ที่องค์ละ 300 พร้อมส่งเช่นกันค่ะ ทักมาขอชมรูปเพิ่มเติมได้นะคะ เผื่อน้องนั่นภาพเร็วเกินไป เผื่อพี่ๆท่านใดสนใจทักมาสอบถามน้องได้เลยนะคะ รายการต่อไปองค์ที่ 3 อันนี้จะเป็นเนื้อชินนะคะ อันนี้น้องไม่ทราบที่นะคะว่าเป็นพระที่ไหน น้องไม่ค่อยรู้พระเท่าไหร่ค่ะ ถ้าพูดผิดประการใด บอกชื่อพระผิด น้องขออภัยณที่นี้ด้วยนะคะ องค์นี้เปิดไปที่ 300 พร้อมส่งเช่นกันค่ะ รายการต่อไปองค์ที่ 4 จะเป็นพระโบราณนะคะ อันนี้รู้สึกจะเป็นพระทางใต้ น้องไม่ทราบชื่อนะคะ ว่าเป็นพระอะไร น้องเห็นแปลกเก่าสวย น้องก็เลยเอามาค่ะ องค์นี้ 300 พร้อมส่งเหมือนกันค่ะ รายการต่อไป องค์ที่ 5 อันนี้ก็จะเป็นเลี่ยมโบราณ อันนี้น้องไม่ทราบที่อีกเช่นกัน อันนี้จะมีคราบกุคราบขี้เป้านะคะ องค์นี้น้องเปิดไปที่ 300 พร้อมส่งค่ะ รายการต่อไป องค์ที่ 6 อันนี้จะเป็นกิ่งนะคะ จะเป็นเนื้อโลหะ อันนี้จะเป็นลงรักทอง อันนี้องค์นี้น้องเปิดไปที่ 300 พร้อมส่งเหมือนกันค่ะ รายการต่อไป องค์ที่ 7 อันนี้น้องไม่รู้ว่าพระอะไรจะเป็นเนื้อผงนะคะ เห็นแปลกดี อันนี้องค์นี้น้องเปิดไว้ที่ 300 พร้อมส่งเหมือนกันค่ะ รายการต่อไป องค์ที่ 8 อันนี้จะเป็นเนื้อชินนะคะ จะเป็นคาบเป็นกุค่ะ อันนี้น้องไม่ทราบที่ว่าเป็นพระที่ไหนเหมือนกันนะคะ เห็นเป็นเนื้อชินสวยดี อันนี้จะเป็นองค์เล็กนะคะ น่าจะประมาณความกว้างน่าจะประมาณนิ้วนึงอะค่ะ น้องเปิดไปที่300พร้อมส่งค่ะ รายการต่อไป เหรียญองค์ที่9อันนี้จะเป็นเหรียญ โบราณนะคะ อันนี้เดี๋ยวน้องดู อันนี้จะเป็นเหรียญหลวงพ่อเงิน ปีเดี๋ยวน้องดูอีกทีนะคะว่าปี อะไร น้องมองไม่ค่อยเห็นตัวเลขเลย 2,500 หรือเปล่าน้องไม่แน่ใจนะคะ เผื่อพี่ๆท่านใดสนใจทักสอบถามน้องมาได้นะคะ อันนี้จะเป็นเหรียญหลวงพ่อเงิน น้องเปิดไปที่300พร้อมส่งนะคะ อันนี้ สภาพเก่ามากเลยค่ะช้ำเลย รายการต่อไป รายการที่10อันนี้จะเป็นนางพญา อันนี้ เนื้อสวยมากนะคะ เผื่อพี่ๆท่านใดสนใจทักสอบถามได้นะคะ น้องเปิดไว้ที่ราคา300พร้อมส่งค่ะ ทักมาขอรูปเพิ่มเติมได้นะคะ รายการต่อไป องค์ที่12นะคะ เฮ้ยขอโทษทีค่ะ อันนี้องค์ที่11นางพญาอันนี้จะเป็นแข้งตรงนะคะ เผื่อพี่ๆท่านใดสนใจ อันนี้เนื้อสวยนะคะ มีคราบมี คราบกุคราบเม็ดมะขามนะคะ อันนี้น้องเปิดไว้ที่300พร้อมส่ง เหมือนกันค่ะ พี่ๆท่านใดสนใจทักมาได้นะคะ ที่ ID Line 0659741521 ขอรูปเพิ่มเติมได้นะคะ หรือจะโทรถาม 0659741521 ทักกันมาได้นะคะ ถ้าขอรูปเพิ่มเติม รายการต่อไป รายการที่12อันนี้นางพญา อันนี้น้องได้มา3องค์นะคะ เผื่อพี่ๆท่านใดสนใจชอบองค์ไหนทักมาได้นะคะ อันนี้น้องเปิดไปที่300พร้อมส่งเหมือนกันค่ะ รายการต่อไป ที่14อันนี้จะเป็นสมเด็จนะคะ น้องไม่รู้ว่าพิมพ์อะไรนะคะ น้องไม่รู้ว่าน้องรู้แต่ว่ามัน รู้ว่าพระกี่ชั้น อันนี้น้องเปิดไปที่300พร้อมส่ง พี่ๆท่านใดสนใจทักมาได้นะคะขอรูปเพิ่มเติมน้องยินดีจะถ่ายรูปเพิ่มเติมให้นะคะ ถ้ามัน ไม่ชัดพี่ท่านใดสนใจอยากได้ รายการต่อไป อันนี้ก็เป็นสมเด็จ น้องก็ไม่รู้พิมพ์นะคะ พี่ๆท่านใดสนใจทักมาได้นะคะน้องเปิดไปที่300พร้อมส่ง ชัดบ้างไม่ชัดบ้างน้องขออภัยณที่นี้ด้วยนะคะ ตรงนี้เปิดไว้ที่300พร้อมส่งนะคะ รายการต่อไป อันนี้จะเป็นสมเด็จ อีกองค์หนึ่งนะคะมีคราบขี้เบ้าคราบกุมองไม่ค่อยเห็นเลยคราบเก่ามาก อันนี้เป็นขอบข้าง คราบเกิดเลยไม่รู้ว่า ปกติน้องก็ไม่ค่อยจะรู้พิมพ์อยู่แล้ว อันนี้องค์นี้น้องเปิดไปที่300พร้อมส่งนะคะ รายการต่อไป อันนี้เป็น พระเนื้อผงนะคะ อันนี้น้องเปิดไปที่300พร้อมส่งเช่นกันค่ะ พี่ๆท่านใดสนใจทักสอบถามได้นะคะ รายการต่อไป อันนี้จะเป็น พระเนื้อผงเหมือนกันค่ะ น้องไม่ทราบที่นะคะ อันนี้ เดี๋ยวน้องดูให้อีกทีนะว่าเป็นหลวงพ่ออะไร อ่านไม่ออกเลยมองไม่เห็นตัวหนังสือ อันนี้น้องเปิดไว้ที่300พร้อมส่งนะคะ รายการต่อไป อันนี้ น้องเปิดไว้ที่300พร้อมส่งค่ะ รายการต่อไป อันนี้จะเป็นหลวงพ่อเงินนะคะ หลวงพ่อเงินวัดท้ายน้ำ องค์นี้น้องเปิดไปที่300พร้อมส่งนะคะ พี่ๆท่านใดสนใจทักสอบถามมาได้นะคะ เดี๋ยวน้องถ่ายรูปเพิ่มเติมให้ค่ะ รายการต่อไป อันนี้จะเป็นหลวงพ่อเงินพิมพ์นิยมนะคะ เนื้อเก่าค่ะ มีคาบมีกุ หน้าท่านยิ้มสวยมากค่ะ อันนี้จะเป็นพิมพ์นิยมนะคะ อันนี้จะเป็นหลวงพ่อเงินวัดบางคลาน น้องเปิดไปที่300พร้อมส่งนะคะ รายการต่อไป อันนี้ก็เป็นหลวงพ่อเงินเหมือนกันค่ะ อันนี้น้องไม่แน่ใจว่าเป็นพิมพ์ อาจารย์แจ๊ะหน้านกฮูกหรือเปล่า ถ้าน้องพูดผิดหรือ อะไรพูดผิดอะไรไปก็ขออภัยณที่นี้ด้วยนะคะ องค์นี้น้องเปิดไว้ที่300พร้อมส่งค่ะ รายการต่อไป อันนี้จะเป็นห้วยเขนนะคะ น้องไม่รู้ว่าพิมพ์อะไรนะคะ อันนี้น้องเปิดไปที่300พร้อมส่งเหมือนกันค่ะ อันนี้จะเป็นเนื้อเขียว บึกเลยนะคะ น้องเปิดไปที่300พี่ๆท่านใดสนใจทักสอบถามได้นะคะ น้องยินดีที่จะถ่ายรูปเพิ่มเติมให้นะคะ รายการต่อไป อันนี้ก็เป็นห้วยเขนหน้าหนูนะคะ อันนี้ น้องเปิดไว้ที่300พร้อมส่งเหมือนกันค่ะ เผื่อพี่ๆท่านใดชอบสนใจทักมาได้ค่ะ น้องมีห้วยเขน2องค์ แต่อีกองค์นึงไม่รู้พิมพ์อะไร แต่องค์นี้น้องรู้ว่าเป็นพิมพ์หน้าหนูนะคะ พี่ๆท่านใดสนใจทักสอบถามมาได้ค่ะ รายการต่อไป อันนี้จะเป็นหลวงพ่อเดิมนะคะ องค์นี้ น้องเปิดไปที่300พร้อมส่ง เหมือนกันค่ะ เนื้อสวยมาก เขียวมัน เผื่อพี่ๆท่านใดสนใจชอบทักสอบถามมานะคะ ไม่มีรอยจานนะคะ อันนี้ องค์นี้น้องเปิดไปที่300ค่ะ พร้อมส่งนะคะ รายการต่อไป อันนี้จะเป็นพิมพ์ขี้ตา หน้าสึกนะคะ สภาพใช้แบบสึกมาเลยอะค่ะ จะเป็นเนื้อเขียวอมเหลือง เจ้าของใช้แบบอันนี้เลยอะหน้าสึกไปหมดสึกข้างหลัง เผื่อพี่ท่านใดสนใจชอบแบบคลาสสิกอะไรประมาณนี้ องค์นี้น้องเปิดไปที่300พร้อมส่งนะคะ พี่ๆท่านใดสนใจ ชอบทักตอบถามมาได้นะคะ วันนี้น้องขอจบ EP ที่3ก่อนนะคะ พี่ๆท่านใดสนใจทักสอบถามได้นะคะ มาที่ลูกสาวศิษย์หลวงพ่อเงิน เบอร์โทร 0659741521 ID Line 0659741521 นะคะ หรือแอดไลน์ทักมาถาม หรือขอรูปเพิ่มเติมได้นะคะ วันนี้ขอจบ EP ที่ 3 ก่อนนะคะ ค่ะ สวัสดีค่ะ